เพื่อนๆเห็นบ่ ว่าใบอะไร อันนี้คือใบเฟิร์นของจริงด้วยจ้ะเพื่อนๆของจริงของแท้แน่นอนไม่ได้โกหกหลอกลวงนะ ของจริงนี่แหละจ้ะสวยงามมากๆเลย อ่ะดูให้ดีดูให้ชัดๆเลย แต่ว่าถ้ามองผิวเผินมันก็จะเหมือนของปลอมเนาะ แต่อันนี้ของจริงจ้ะอันนี้คือต้นเฟิร์นชนิดหนึ่งเนาะ แต่ว่าเราบ่สามารถรู้ได้ว่าเขาชื่อว่าอิหยังเนาะ เพราะว่าแม่นั้นก็บ่ได้ศึกษาเนาะรู้แต่ว่าต้นเฟิร์นเนาะ เขาเกิดอยู่ไสเพื่อนๆรู้บ่ เขาเกิดอยู่บนต้นปาล์ม ต้นปาล์มซึ่งอยู่ข้างบ้านแม่นั้นเองเนาะ เห็นมันงามก็เลยอดที่สิหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งบ่ได้เนาะจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณกว้างๆเนาะ นี่เห็นบ่ใบปาล์มจ้ะ ฝนตกชื้นมาก มันก็มีขี้ไคลน้ำเนาะ ขี้ไคลน้ำติดนำต้นปาล์มจนว่า ต้นเฟิร์นใบเฟิร์นนี่สามารถเกาะอยู่ได้ เมืองระนองคิดเบิ่งเอาโลดจ้าเพื่อนๆว่าฝนจะดีขนาดไหนจะตกชุกขนาดไหนเนาะ จะให้ดูบริเวณรอบนอก อีกด้านบนต้นเดียวกันสิเป็น เฟิร์นอีกชนิดหนึ่งด้วยจ้ะ ด้านบนจะเป็นเฟิร์นอีกชนิดหนึ่งคล้ายๆต้นผักกูดแต่ไม่ใช่เนาะ คนละอย่างคนละสายพันธุ์กัน แต่มองแล้วก็ สวยงามเนาะ ดูแล้วงามตาจ้ะ สีเขียวขจีอยู่ข้างบ้านเราเองเนาะ ธรรมชาติสวยงาม บ่ต้องไปสรรหา ไปเดินไปดูไปชมที่ไหนไกลๆเลยดูข้างบ้านเราเองนี่แหละ แค่นี้ก็สวยแล้วจ้ะเพื่อนๆมองมายามใดก็สุขใจที่ได้ชมเนาะ เห็นไหมจ๊ะ เห็นบ่ สวยสวยแม่นั้นเห็นแล้วแม่นั้นก็สะออนเนาะ สวยงามมากเลยอยู่ข้างบ้านของเราเอง มันสิมีอีกประเภทหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นั้นสิแพนกล้องไปให้เบิ่งเนาะจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวจะแพนกล้องไปให้ดูด้านนี้จะเป็นบ้านเราเนาะ นี่ด้านนี้ ต้นนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง มีแทบทุกต้นจ้าเพื่อนๆมีแทบทุกต้นเนาะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงนกร้องจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายก็ถ่ายไม่ทัน นู่นต้นนู้นยิ่งสวยเนาะต้นนู้น คนละสายพันธุ์กัน ร่มรื่นเนาะ บ้านอยู่ในสวนจ้ะตรงนี้ก็จะเป็นสวนของเพื่อนบ้านเนาะ บ้านอยู่ในสวน ต่างคนต่างยกบ้านที่ของใครของมันตรงนู้นก็จะเป็นของเพื่อนบ้านเนาะ เราก็อยู่ในที่ของเราเขาก็อยู่ในที่ของเขา นนจ้ะ ของเราหลังบ้านก็จะเป็นสวนยาง บ้านเราก็จะอยู่ติดถนนลาดยาง เดี๋ยวจะแพนให้ดู หน้าบ้านเราจะอยู่อีกมุมนี้เนาะถนนลาดยางอยู่ด้านนี้เนาะ บรรยากาศกำลังดี ช่วงเย็นๆก็จะมีเด็กเดินเล่นอยู่หน้าบ้านเนาะ บ้านเราก็จะอยู่ประมาณนี้ เอาบรรยากาศดีๆมาให้เพื่อนได้ชมเนาะ บรรยากาศบ้านนอกเนาะ แค่นี้ก่อนนะทุกคน